สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการ ผู้ประเมินการเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนาง Rutchaneekorn Lumpa ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองเข็งเหล่าแค ตำบลโพนขาว อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ คณะครุศาสตร์ วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย จบการศึกษาระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยปทุมธานี คณะศึกษาศาสตร์ สาขาบริหารการศึกษาค่ะ รับราชการครูเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันอายุราชการ สิบ ปี สี่ เดือนค่ะ ขออนุญาตนำเสนอบริบทพื้นฐานของโรงเรียนบ้านหนองเข็งเหล่าแค โรงเรียนบ้านหนองเข็งเหล่าแค ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบ หมู่ สาม ตำบลโพนขาว อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษา เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คนค่ะ แบ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง จำนวน แปด คน นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ สาม จำนวน สิบห้า คนค่ะ ระดับประถมศึกษาจำนวน เก้าสิบสอง คนค่ะ มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คนค่ะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการ ให้ปฏิบัติหน้าที่การสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง มีนักเรียนในความรับผิดชอบจำนวน แปด คนค่ะ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ในการจัดการเรียนรู้ ดิฉันพบว่าการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เด็กนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ สอง ไม่รู้จักการสังเกต การจัดกลุ่ม หรือจำแนกสิ่งของต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งเด็กควรมีความรู้พื้นฐาน เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ รอบตัว เพื่อสะดวกกับการดำรงชีวิตประจำวัน ดิฉันจึงเกิดแรงบันดาลใจในการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้ในหน่วยคมนาคม เรื่องการจำแนกประเภท ยานพาหนะ และเส้นทางคมนาคม จากปัญหาดังกล่าว ดิฉันจึงได้ออกแบบ การจัดกิจกรรม และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อใบงาน รวมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ในหน่วยคมนาคม เรื่องการจำแนกประเภทยานพาหนะ และเส้นทางคมนาคม โดยดิฉันได้ใช้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สื่อ เพลง คำคล้องจอง และใช้บัตรยานพาหนะชนิดต่างๆ สื่อของเล่น ยานพาหนะ และแผ่นชาร์ต เส้นทางคมนาคม เพื่อให้เด็กมีความสนใจในการเรียนรู้มากขึ้น และเป็นการบูรณาการจัดการเรียนการสอนเพื่อกระตุ้นความสนใจ และใช้สื่อที่เป็นรูปร่างที่ชัดเจน เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของเด็กด้วยนะคะ ทำให้เด็กสามารถเรียนรู้ได้ตามวัตถุประสงค์ และยังส่งเสริมพัฒนาการของเด็กด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญาด้วยค่ะ โดยมีขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมดังนี้ ขั้นนำ เด็กและครูร่วมกันร้องเพลง ยานพาหนะ ทำท่าทางประกอบเพลง เพื่อกระตุ้นความสนใจของเด็กๆ หลังจากนั้นดิฉันพาเด็กพูดคำคล้องจอง และสนทนาเกี่ยวกับเนื้อหาคำคล้องจอง เด็กสามารถบอกชื่อยานพาหนะชนิดต่างๆในคำคล้องจองได้ค่ะ ขั้นสอนเป็นกิจกรรมเดี่ยว ดิฉันได้นำกล่องภาพยานพาหนะ ให้เด็กออกมาจับบัตรภาพ แล้วนำไปแยกประเภทของยานพาหนะตามเส้นทางคมนาคมลงในแผ่นชาร์ต เป็นสื่อที่คุณครูทำขึ้นมา เพื่อให้เด็กได้แยกประเภทได้ถูกต้อง ครูให้เด็กออกมาจับบัตรภาพคนละสี่ชิ้นจนครบทุกคนค่ะ เด็กและครูช่วยกันตรวจสอบความถูกต้อง เด็กสามารถแยกประเภทยานพาหนะได้ถูกต้องจำนวนเจ็ดคน อีกหนึ่งคนยังแยกไม่ถูกต้อง ครูแก้ไขโดยได้อธิบายแนะนำเพิ่มเติม หลังจากนั้นครูแบ่งเด็กออกเป็นสองกลุ่ม เพื่อนำบัตรภาพไปแยกประเภทของยานพาหนะในแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด ที่ครูทำขึ้นตามเส้นทางคมนาคม เด็กๆมีความสนใจและร่วมกันทำกิจกรรมกลุ่มได้อย่างมีความสุข เมื่อเด็กทำงานเสร็จแล้ว เด็กออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน เด็กๆสามารถนำเสนอโต้ตอบได้ทุกกลุ่มนะคะ และเพื่อนๆช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องด้วยค่ะ ขั้นสรุปเด็กและครูร่วมกันร้องเพลง ยานพาหนะอีกครั้ง และสนทนาเกี่ยวกับยานพาหนะชนิดต่างๆ การแยกประเภท ยานพาหนะ เด็กสามารถร่วมตอบคำถาม และสนทนาสรุปกิจกรรมได้ถูกต้อง จากนั้นดิฉัน ให้เด็กทำใบงานในกิจกรรมสร้างสรรค์ ซึ่งนอกเหนือจากคลิปวิดีโอนี้ โดยให้เด็กเชื่อมโยงจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กัน และระบายสีภาพให้สวยงาม เด็กๆทำได้ถูกต้องค่ะ จากการจัดประสบการณ์ กระบวนการเรียนแบบ Active Learning ในหน่วยคมนาคม เรื่องการจำแนกประเภท ยานพาหนะ และเส้นทางคมนาคม เด็กสามารถเรียนรู้และตัดสินใจได้ ลงมือกระทำด้วยตนเอง เด็กสนุกสนานในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ และเป็นไปตามจุดประสงค์ เห็นได้จากคลิปการสอนและคลิปที่ดิฉันได้สนทนา ตอบคำถามกับเด็ก สุดท้ายนี้ดิฉันนาง Rutchaneekorn Lumpa ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงที่รับชมรับฟังคลิปการสอนของดิฉัน ขอขอบคุณมากค่ะ